ไป มาเร็ว เอา เอา เอา
ใช่ทางไหนอยู่ที่
ถอยมาเนี่ย ไปยังกันมา
สวัสดีค่ะ สวัสดีแม่แม่ทุกท่านนะคะ
ถอย มาถอยมา
มาแล้วบอกลาหน่อยมาแล้วครับผม
มามามา
ออกเลาะก่อนครับ ออกเลาะก่อนครับ
มามาเร็ว เห็นมา
ได้เวลาเลาะแล้วครับ เอา
มาพี่มาพี่ มาเร็วเร็วเร็ว
ไปไปใส่ใส่
มาถอยมา
บุญไหว้แมวลี่ สวัสดีแมวลี่ค่ะ
เอา
มื้อเช้าไปสายบ่มาเมืองหลานหน่อยพายางอ้อมโคก อ้อมบ้าน
เอา
ก็สิหลุดเด้ล่ะอย่าดิ้นว่าซั่น สุดยอดเลยเด้ เออ พร้อมบันเทิงออกเลาะแล้ว สวัสดีแม่ศิริรัตน์ค่ะตาเอผู้ข้าม เอายางละตีว่าซั่นมื้อเช้ายางแล้วครับผมยางได้สองวันแล้ว อ้อมคอกอ้อมคอก <laughs> บ่ได้ย่างไปไกลดอกครับ อ้อมคอกแถวอยู่บ้านก่อนครับผม
เอาเอา
เลาะแถวบ้านก่อนเลาะแถวบ้านก่อนครับ
นี่เราจะไปนอกบ้าน
เอาย่างละตีว่าซั่นอิหยังเกาะ
ไปนอกบ้านครับ
เอานอกบ้านเหรอ นอกบ้านว่าซั่น อุ้ยเบย ไปนอกบ้านว่าซั่นมื้อนี้อดเห็นเลยว่าซั่นนี่กำลังจะเดินนะคะ แม่ศิริรัตน์กำลังจะไปค่ะ
ไป
วันนี้จะพาออกข้างนอกนะคะ พอเตยบาสิพาออกข้างนอกค่ะนี่ ไปร้านแสดงเลยลูกว่าซั่น <laughs>
ไป
เอาละพร้อมแล้วบ่
มันเกิดทั้งที่นะ
หาเปิดทางคุณบ่ โหแล้วว่าแต่สองทางนี้
เอามาขึ้นกับสองทั้งคุณเอ้า
ฮะ
เปิดที่กับเปิด
เอา <laughs> ข่อยละเดาใจบ่ถึกเตะบอลโหลดว่าซั่นแมวลีว่าเตะบอลโหลดว่าซั่น ข้ามเอ้ย
ไป
เบิดสร้างคนย่างแล้ววะเฮ็ดจังได
เอา เฮ้ย
มาเด้อมาเด้อ
มา
ออนทัวร์รอบตากลางเลยลูกว่าสัน
มาเงี้ย
เอ่อไปครับผมมาทางพี่มาทางพี่ แว่นแว่นไปแล้ว มาแล้วครับมาแล้วครับไปจังได้แม่แม่เอ้ย <laughs> หลากแม่มาอย่างเดียว <laughs> เออ เอ้ยอาลาเก่งแล้วครับผม มาพี่อาลามาพี่เนี่ยสิไปหาไต่ขาแม่ละมาพี่มาหายายพี่เลยเร็ว มามามา พี่แม่ยายอยู่ทางหน้าพี่แม่ อาลาเอ้ยเก่งเก่งครับขอบคุณครับผมขอบคุณแม่ออรี่ครับผมคือมาเก่งแท้ลูกขอบคุณคุณแม่สิริรัตน์ครับผมมาลูกมา
อย่าย่องครับอย่าย่อง
อย่าย่อง <laughs> พอสิพาไปนอกบ้านได้นี่ ตาสิพา
ไปไกลหรอครับจะไปใกล้ๆนี่
อืม เบิดเบิดสร้างเพิ่นย่างแล้วแม่นบ่
ว่าสิพายางตะเว้นก็สร้างเพิ่นหลายครับ
สร้างหลายว่าจะเดินแต่วันหน่อยก็น้องช้างเดินเยอะนะคะแม่แม่
ย่านหลงแม่ก็เลยบ่กล้าเดิน
อืมก็เลยไม่กล้าเดินนะคะ
ไป
อืมสวัสดีภัยคุณทรัพย์ค่ะ ค่อยๆไป เอาละ เอาละไปทางนอกเด้อลูกเด้อ ไม่ต้องย่างไก่เด้อเธอ
ไปแถวนี้
เออ ค่อยๆเดินครับ
เฮ้ย
ผมเก่งแล้วครับผมเก่งแล้ว
เอาเอา
อะไรอะไรย่าอันนี้เด้ออะไรย่างดีๆลูกเออ เก่ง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  ถึงถนนยาบอกก้าวขาบ่ออกนะลูกว่าสัน
ทางดำบ่นี่ ไป
ฮะ
เห็นลาดยางบ่
เออลาดยางเด้อลูกลาดยาง เก่งแล้วโอ้ ลาดยางเด้อลูกลาดยาง มาใหม่มาใหม่ มาใหม่ใหม่ค่ะแม่แม่มาใหม่ครับ สวัสดีแม่จอยค่ะ ขอบคุณค่ะแม่จอยขอบคุณแม่ชุติมนต์ด้วยนะคะ Wi-Fi หมุนสลับเน็ตแล้วสั่นปิดปิด Wi-Fi แล้วค่ะ เป็นจังไหนค่ะแม่แม่ภาพหมุนบอ <laughs> ได้แล้วจ้าโอเค นะคะเมื่อกี้ปิด Wi-Fi ออกนอกบ้านนะคะ Wi-Fi ก็เลยหมุนค่ะแม่แม่ มาพ่อวะ
เอาเอา
มามา
ไป ย่างอ้อมพี่ก็ได้นะ
อุ๊ย
หลังบ้านเฮาก็ได้
อุ๊ยเย็บ เจ้าอันนี้อยู่บ่ มาพี่ก่อน จังค่อยไปนั่น
ก็บอกว่ามายางทางหน้าบ้านแล้วก็ยื้อไปย่างมันไปทางหลังเย็น
อย่าเพิ่งไปหลาย
เอา
ทักไลน์หาด้วย
นี่แหม่มาทั้งทางน้อยนี่แหม่มา ทำ
มาพี่อารามาพี่ ฮ่าฮ่าตาเตื่อยได้ค่ะแม่ แป๊บนึงนะคะแม่ ฮ่าฮ่าตาเตื่อยว่าสัน บ่หนูพันธุ์นี่ให้ดอกค่ะแม่แม่ อ่านได้ค่ะแม่จอย ไลน์แม่จอยอันไหนเนาะ อืออืออือ
เดินสูงเฮาเดินสูงเฮา
มาพี่อารามาพี่
แม่ดึงอันนี้ย่ำเย็น
เออแม่ดึงอันหญ้าข้างทาง แม่ดึงหญ้าตัวลูก นั่นย่านแล้ว <laughs> มาพี่มาหายายพี่มา ไปวันละนิดลูกไปวันละนิดโอ้ยเฮคือแม่
ไป
<laughs> โอ้ยเขาปลาละเธอ <laughs> มามามา
ไป เอา ไป
<laughs> เขาปลาแล้ว <laughs> หนูปุ๊กปิ๊กน่ารักอ่ะขอบคุณค่ะนะ อ่าพาออกเดินถนนนะคะแม่แม่ครั้งแรกนะคะมาลูกมามา
เฮ้ย มายืนขวางลำอยู่บนนี้ไป
ดึงหยาคือแม่แมนค่ะมามาอีหละลูกสาวสิอึ
เอา
อืออึ น่ารักจังขอบคุณแม่จอยค่ะ
รถพ่วง
ลูกพ่อตัวไหนเนี่ยคือตัวหน่อยจิตลิด <laughs> ใช่ไหมคุณแม่ชุติมนต์ค่ะ
แมงหลอดไปหนา
<laughs> ลูกพ่อผู้ชายครับผม ไป เด้อ เดี๋ยวทัก อ่า
ไป
แล้วนะคะ ครั้งแรกของน้องภูคำนะคะแม่ๆในการออกมาข้างนอกบ้านนะคะถนนลาดยางนะคะแม่ๆค่ะ
สามวันแล้ว
เดินได้สามวันแต่ว่าวันนี้เป็นวันแรกที่เราพาออกมาข้างนอกบ้านนะคะแม่ๆค่ะ
นี้ออกมาข้างนอก
เก่งแล้วนะคะ นี่ <laughs> เก่งแล้วครับผม เก่งแล้วเก่งแล้วครับผม อุ้ยรถใหญ่มา
อยู่มากเนาะ
เออ แม่นบ่ล่ะ ไปละพาเข้าบ้านกันอุ้ย โอ้ มาลูกมามา เอ๊ะ หาวยังแทะ